สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับเด้อ มื้อนี้ผมมาพามา ออกมาล่ามงัวครับ ที่แรกนี่ผมมองข้ามนี่ครับหญ้าแบบเนี้ยคิดว่างัวบ่กินนะครับ คือสายตาเฮานี่คือมันแห้ง พอสังเกตเบิ่งแต่ละมื้อ เห็นเลาเล็มซุมื้อซุมื้อ ว่ากินครับ นะครับ คันเฮามองด้วยสายตาจั่งซี้ มันสิเป็นแห้งๆครับ แต่ว่าหญ้า เนี่ยครับหญ้าซุมเขากินก็มีครับ ปล่อยหญ้าถิ่มซื่อๆก็เลยให้เลาเล็มซะ เนี่ยครับ กินครับผม แต่ว่าหน้าฝนนี่สิเป็น สิอยากเลือกหญ้าจักหน่อย ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อผู้ใดมาเบิ่ง มาแย่งกัน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ วัยรุ่นทำกินครับวัยใดรุ่นใดบุญ <laughs> รุ่น รุ่นสีเทาแล้ว รุ่นผมหงอก ครับ สวัสดีครับ